คณะครูโรงเรียนวัดประดู่ทรงธรรม จียพันธ์บำรุง ตำบลไผ่ลิง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดค่ายอบรมศีลธรรมแก่นักเรียน โดยครั้งนี้มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน ให้การอบรมในครั้งนี้โดยในระหว่างการอบรม พระอาจารย์ก็ได้ปลูกฝังความรู้พื้นฐาน เรื่องศีลห้า การทำทาน การใส่บาตร มารยาทชาวพุทธ การลุกนั่งกราบไหว้ และการทำสมาธิ อีกทั้งพระอาจารย์ยังมีธรรมะนันทนาการ ในการทำสมาธิ มาปรับใช้ให้กับน้องๆ ไม่ให้น่าเบื่อในการฟังธรรมะอีกด้วยค่ะสำหรับการอบรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากท่านผู้อำนวยการ และคณะครูที่ให้นักเรียนได้มาร่วมทำกิจกรรม เพราะเห็นถึงความสำคัญทางด้านศีลธรรม และที่สำคัญต้องการส่งเสริมให้เด็กๆ ได้มีความรู้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนา และขัดเกลาจิตใจของเยาวชน เพื่อปลูกฝังศีลธรรมให้เป็นทั้งเด็กเก่งและดีควบคู่กันไปซึ่งการจัดเข้าค่ายในครั้งนี้ คณะครูและนักเรียนต่างประทับใจ เนื่องจากเมื่อเด็กๆได้เข้ารับการอบรมศีลธรรมแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ทางโรงเรียนจึงอยากที่จะจัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้เป็นประจำค่ะ